สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้หน้างานอยู่ที่มวกเหล็กนะครับผมสระบุรีนะครับผมกับชุดโครงแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผม ครับเซตนี้ก็จะเป็นโครงสร้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้รับถัง 5,000 ลิตร 1 ใบนะครับผมสูง 6 เมตรนะครับ ตัวมีบันไดวนนะครับผมเซตนี้นะครับจะเป็นบันไดวนเลย นะครับงานเชื่อม <coughs> เต็มร้อยนะครับผมหน้างานนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ตัวนี้จะเชื่อมโครงสร้างถักเป็น3 step นะครับ เน้นที่ความแข็งแรงของงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงถัก2ชั้นนะครับตัวนี้ ครับแข็งแรงแน่นอนครับผมรับน้ำหนักได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับโอเค โครงสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ โครงสร้างแป๊บน้ำครับถัก2ชั้นนะครับผมตัวนี้ หลังคาก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นู่นจะเป็นชุดแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะเอาเชื่อมโครงแล้วก็จะขึ้นข้างบนนะครับตัวนี้ นะครับเหล็กของเราใช้เป็นของซิก้านะครับ เป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์แท้แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวครับ
ทีนี้เราเอาทีหลังนะ เข้าแขนอย่างเดียว เข้าแขน
สวยครับเดี๋ยวเราพ่นสีเคลือบเงานะครับงานเชื่อมเสร็จปุ๊บตอนนี้เราก็จะทาสี รอยเชื่อมไปก่อนนะครับ โครงสร้างใหญ่แข็งแรงแน่นอนครับผม สวยเลยครับ